สวัสดีค่ะ ช่องพลายทองคำพลายทองเงินนะคะ ควานเลนก็จะเอารถออกนะคะ แม่ใหญ่มีงานด่วนค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าแม่ใหญ่จะไปงานอะไรนะคะ เป็นงานด่วนค่ะ หัวหน้าโทรมานะคะ อาบน้ำก่อนแม่ใหญ่ อาบน้ำก่อน อาบน้ำแป๊บหนึ่ง ทองคำว่าแม่ใหญ่ไปเที่ยวอีกแล้ว แม่ใหญ่ไปเที่ยวอีกแล้ว ไม่ต้องอาบน้ำนะแม่ใหญ่ แขกรอ ค่ะ แม่ใหญ่ก็มาถึงแล้วนะคะ ที่รับแขกนะคะ ลงเองเลยแม่ใหญ่ อ๋อ แม่ใหญ่ ไม่ใช่ <laughs> เอ้ย แม่ใหญ่ เออ เออ แม่ใหญ่ เออ เออ โอ้ย หัวใจจะวาย โอ้ แม่ใหญ่นี่เนาะ ก็มารับแขกที่โครงการนะคะ พอดีมีช้างนะคะ ถอนตัวแล้วก็แจ้งช้านะคะ ก็เลยหัวหน้าปาร์คโทรมาบอกนะคะ เราก็เลยรีบนะคะ รีบมาเลย อ่ะ เดี๋ยว โอ้ ดูค่ะ นี่เชือกก็ยังไม่ได้ใส่นะคะ เพราะว่าเขาลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเจ้ารอก่อน รอก่อนแป๊บนึงเด้อ ค่ะ นี่รอยเท้านะคะ เขาลงไปนะคะ แม่ใหญ่ก็จะตามไปที่แม่น้ำเลยนะคะ แม่ใหญ่เรื่องเดินก็เร็วอยู่แล้วนะคะ แต่ว่ารอแม่ควานนะคะ เดี๋ยวแม่ใหญ่จะพาบินใช่ไหมเจ้า <laughs> กางหูแล้วจะบินแล้วใช่ไหม <laughs> โอ้ แม่ใหญ่เดินเร็วมากค่ะ ตามไม่ทันเลย หัวหน้าปาร์คบอกว่าถ้ามาก็ให้ลงไปที่แม่น้ำเลยนะคะ โอ้ ดูค่ะ แม่ใหญ่เร็วมากเลย สงสัยจะบินไปจริงๆ โอ้ ทันแม่ใหญ่แล้วค่ะ เรื่องเดินนี้สุดยอดค่ะแม่ใหญ่ แป๊บเดียวค่ะ ออกจากป่าแล้วนะคะ ทันแล้วนะคะทันแล้ว ดูสองแม่ใหญ่ได้เจอกัน หัวหน้าเพิ่งโทรบอกเมื่อกี้เองคอนเอ โอ้น้ำขึ้นนะคะ น้ำชีขึ้นแล้วนะคะ แม่น้ำชีค่ะ นู่นมาถึงก็ไปจับเขาเลย เอาเจ้าเชือกเด้เจ้า เชือกเอาออกไหม เอาวางไว้นี่ก็ได้ น้ำขึ้นค่ะแม่
ฝากเลย ฝากลูกนี้ของพี่ให้ดูเล่น เพื่อแล้วให้เพื่อเส้นอย่างที่นี้ ชอบกินพอดี
โอ้น้ำขึ้นค่ะน้ำขึ้น ตอนเรามานี้ไม่มีน้ำนะคะตรงนี้ ก็ไม่ลงไปลึกนะคะ แม่ใหญ่ถูกใจแล้วค่ะแม่ใหญ่ วันนี้ไม่ต้องลงไปลึกนะคะตรงนี้ก็ ดูค่ะ ถึงท้องแล้วนะคะ เนี่ยปกติตรงนี้จะไม่มีน้ำนะคะ เห็นเขาว่าน้ำขึ้นน้ำขึ้นนะคะขึ้นจริงๆนะคะ งานแบบนี้แม่ใหญ่ชอบค่ะ นี่แม่ใหญ่ เล่นน้ำสบายใจเลยอากาศก็เย็นค่ะวันนี้ เอาแม่ใหญ่ทองคูณเอา แม่ใหญ่สบายสบายเลยนะคะแม่ใหญ่ เอาแม่ใหญ่เอาแม่ทองคูณเอา เพียงอ่ะ มีเบนเพียงเร็วเพียงเร็ว โอ้ดูแม่ใหญ่พ่นน้ำ <laughs> เออ อาบน้ำให้แขกเลยแม่ใหญ่ทองคูณนะคะ <laughs> ดูแม่ใหญ่ ดูแม่ใหญ่ของเรานู่นมาไปจับ ตูดเขา <laughs> ตูดพี่เบน เขาก็พ่นน้ำเอาแล้วไปจับเขาทำไมนั่น <laughs> เออสนุกเลยสนุกใหญ่เลยแม่ใหญ่ทองคูณ <laughs> เอามีการเทแล้วค่ะนู่นนู่นนู่น ดูเอาสองแม่ใหญ่ทำอะไรกัน <laughs> โอ้ย อ่ะเอาอยู่ไหมควันเอเอาแม่ใหญ่อยู่ไหมนั่น แม่ใหญ่เจอน้ำลึกนี่ไม่อยากขึ้นแล้ว เอาควันเอดูแม่ใหญ่ทองคูณเอา แม่ใหญ่ไม่ยอมขึ้นแล้ว ดูแม่ใหญ่แกล้งควานเอแล้วเอา <laughs> เออนึกว่าจะไม่ขึ้น ควานเอนี่สงสัยเหงื่อท่วมตัวแล้วมั้ง <laughs> อากาศเย็นๆอากาศเย็นแต่เหงื่อท่วมแล้วมั้งควานเอโอ้แม่ใหญ่ของเรามีการไปทักทายเขาอีกไปถามเขาว่าสนุกไหมแม่ใหญ่
แม่ใหญ่ไม่ยอมขึ้นเลยจะเล่นน้ำไม่สนุกนะคะ บรรยากาศ
อืม ถูกใจใหญ่เลยถูกใจใหญ่เลย โอ้แม่ใหญ่ชอบค่ะแม่ใหญ่ชอบ โอ้เขาให้เป่าน้ำแม่ใหญ่ไม่ให้ไปจับหูเขา ดูแม่ใหญ่นะคะ
แม่ใหญ่ไปจับ
ใช่จับแต่ผู้ชายนะแม่ใหญ่ ดูค่ะดูเขาให้เป่าน้ำดู
ไปล้วงไข่แม่ใหญ่เลย
เออ ดูไปจับเขานู่นน่ะ
อ้อมหน้าอ้อมหลัง อ้อมหน้าอ้อมหลังเลยแม่ใหญ่วันจันทร์
เออ
เข้าไปตรงกลางไหม
ตรงกลาง
เปียกน้ำมันลึกน้ำมันลึกเลย
จะให้
ข้างบน
อาช้างขยับมาข้างในอีกเลย
มาข้างบน น้ำ
ขยับมาข้างหน้า
ไปนี่เดี๋ยวน้ำลึกเลยนี่เปียกเก่งหมดเลยนี่
ให้ขยับมาข้างหน่อยได้ไหมคะ
มาหูดมาหูดมาหูดครับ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  มาหูดมาหูดมาหูด
เนี่ยค่ะดูน้ำลึกค่ะแม่แม่ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นแอ่งลงไปนะคะ ตรงนี้จะ เนี่ยจะเป็นแอ่งลงไป <laughs> เออ
โอเค
โอ้ยไม่ใหญ่อะ
ขนมบ้านได้ใส่แล้วนะ
โอ้ดูไม่ใหญ่เอานี่ เป่าน้ำไม่ใหญ่มาเป่าน้ำให้ดู โอ้นู่นนู่นเล่นแล้วเล่นแล้วเล่นแล้ว
เอ๊ ข้างบน
ว่า
พ่นน้ำใส่เขาหน่อย
อีก
อ้าวเบนพ่นน้ำหน่อย
โอ้ดูไม่ใหญ่พ่นน้ำเข้าปากตัวเอง <laughs> โอ้ไม่ใหญ่น่ารักแท้ก็ให้พ่นน้ำไปพ่นใส่ปากตัวเอง <laughs> สองสาววันนี้สนุกใหญ่เลย <laughs> โอ้เอาพี่เบนเอาโชว์หน่อยโชว์หน่อย เออ เดี๋ยวเชือกให้พันเลนก่อนนะคะ
โอ้
<laughs> ไม่ใหญ่ผูกเชือกก่อนนะคะผูกเชือกก่อน นักท่องเที่ยวไม่ขึ้นขี่นะคะแต่ว่าจะเดินนะคะเดินคู่ จับหูไม่ใหญ่ไปเลย อยากจะเดินคู่ช้างนะคะ ก็จะไปส่งแขกก่อนนะคะ ไปส่งแขกถึงเกยนะคะ
เอาอะไรซะ
ถ่ายคลิป
จะถ่ายคลิป สัญญาณออกเดี๋ยว
แล้วแต่เครื่อง จ้ะ
ถ่ายรูปรวมไหมคะ เดี๋ยวไปตรงแจ้งให้ช้างเลี้ยงแล้วก็
ก็จะถ่ายรูปนะคะถ่ายรูป คู่ช้างก่อนนะคะ <laughs> เก็บภาพก่อนกลับนะคะ ดูมาดูแม่ใหญ่ของเรานะคะ แม่ใหญ่ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์นะคะก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งในช่องพลายทองคำพลายทองเงินด้วยนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ